จับเข่า เล่าเรื่องผี
ความเดิมตอนที่แล้ว พวกคณะเดินทางและพวกนักแสดง บุกเข้าตำหนักองค์เทพ ทว่าทันใดนั้นเกิดมนต์อาคมประหลาดพาทุกคนให้แยกแตกไปในสถานที่ต่างๆ ภายหลังรู้ว่าเป็นฝีมือขององค์เทพ นามของเขาคือคีตะ ชายผู้เป็นองค์เทพชั้นล่างฝั่งขวา ซึ่งตอนนี้ชาย ไมเคิล และจอห์นกำลังเผชิญหน้ากับเขา ซึ่งไม่ได้มีแค่นั้น พวกนักแสดงอันคาดว่าเป็นชาวสวรรค์ แท้จริงเป็นเผ่าพันธุ์อย่างครุฑพญานาค ที่เคยคิดว่าสูญสิ้นไปแล้ว การปะทะกำลังเกิดขึ้น ก่อนจะรับชมรับฟัง ผมขอสักหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ หลังจากคีตาองค์เทพชั้นล่างฝั่งขวา ได้ตอบคำถามของชาย เขาเตรียมพร้อมจะมอบความเมตตาแด่พวกชายและศัตรูอีกครั้ง คีตาตั้งท่าเชิดฉิน ถลึงตามองเหล่าศัตรูที่ฟื้นจากการโดนเล่นงานในก่อนหน้า เราจะเอาอย่างไรดี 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 จอห์นชายฝรั่งพูดพร่ำซ้ำไปซ้ำมา โดยมือนั้นยังเกาะอยู่หลังของชาย ทันใดนั้น ไมเคิลก็ยกมือออกจากบ่าของชาย แล้วก็พูดขึ้นมาว่า หลบหลังข้า ข้าจะปกป้องพวกเอ็งเอง เขากล่าวด้วยน้ำเสียงที่ตะกุกตะกาก เนื่องจากอาการบาดเจ็บในก่อนหน้า ชายรีบห้ามปรามในสิ่งที่ไมเคิลคิดจะทำ ชายผิวดำหันมายิ้ม ก่อนจะพูดว่า พวกเอ็งรู้ไหม ว่าข้ามีวิชากายาเหล็ก เป็นวิชาเดียวที่ข้าคนนี้ใช้ได้ สิ้นคำ ชายผิวดำหันไปมองจ้อง คีตะที่ยังค้างอยู่ในท่วงท่ารำ ทางคีตะเห็นก็หัวเราะขึ้น ก่อนจะเริ่มไร่ลำทันที เท้าอันมีกระพวนผูกติด กระแทกเข้ากับพื้น เกิดเสียงดังสนั่น กระจายเป็นวงกว้าง ทำให้คลื่นกระแทกอัดเข้าใส่ร่าง พวกคนครึ่งครุฑและครึ่งพญานาคอีกครั้ง ซึ่งในครั้งนี้ก็ดูเหมือนว่า คลื่นเสียงจะแรงกว่าแต่ก่อน ทำให้พวกคนเหล่านั้น ร่างลอยพ่นโลหิตเป็นสายในอากาศ มันฟุ้งกระจายว่อน ชาบช้านไปทั่วบริเวณ เป็นสีแดงเหมือนกับห่าฝน ร่างคนพวกนั้นล่วงหล่นลงมาบนพื้น กระแทกดังแอ๊ก เหมือนกับแมลงที่โดนยาไม่มีผิด กระทั่งคลื่นเสียงมาถึงตัวพวกชายทั้งสาม ไมเคิลยังคงปักหลักยืนไม่ขยับ ไม่ให้พวกพ้องต้องโดน ทว่าชายก็พยายามตะโกนห้ามปรามในสิ่งที่ไมเคิลกำลังทำ แต่ไมเคิลชายผิวดำไม่ยอมกระทำ เขาเอาท่อนแขนมาไขว้ทำเหมือนกับโล่ แล้วก็คิดถึงวินาที ตอนใช้มนต์กายาเหล็กในครั้งแรก แล้วเสียงอันเป็นพลังโจมตีของคีตามาถึงตัวของไมเคิล ทันทีที่กระแทกโดนเข้าล่าง ให้ความรู้สึกเหมือนกับโดนท่อนไม้ขนาดใหญ่ หรือท่อนซุงเหวี่ยงเข้ามาใส่เต็มๆ ท่อนแขนอันทำไขว้ปวดร้าวเหมือนกับกระดูกจะแหลกละเอียด โลหิตพุ่งทะลุออกจากปากพ่นสาดออกมาไปเบื้องหน้า เสียงตะโกนของชายกับจอห์นก้องเรียกนามของไมเคิลมือค่อยๆเงื้อมไปสัมผัสแผ่นหลังของชายผิวดำซึ่งเพียงแต่ก็พอรู้ว่าไมเคิลยังไม่ได้ใช้วิชากายาเหล็กไม่ใช่เพียงแค่นั้นการแตะสัมผัสเบาๆของชายกับจอห์นทำให้ร่างของไมเคิลโซเซไปเบื้องหน้าเหมือนกับจะล้มทั้งสองก็รู้ว่าไมเคิลนั้นบาดเจ็บสาหัสปากจึงถามอาการเพื่อความแน่ใจไมเคิลก็ไม่ได้ตอบทันทีจนผ่านไปครู่หนึ่งชายผิวดำก็ตอบกลับมาว่า ไม่เป็นไร พวกเอ็งเป็นอะไรไหมจอห์นกับชายที่ได้ยินพวกเขาถึงกับน้ำตาตกมันสะเทือนใจอย่างบอกไม่ถูกจึงตอบกลับว่า เลิกเป็นห่วงคนอื่น ห่วงตัวเองก่อนเถอะเอ็งไม่ใช่ เอ็งไม่ได้ใช้วิชากายาเหล็กใช่ไหม ชายผิวดำหัวเราะออกมาเบาๆพร้อมกับเสียงไอสำลักโลหิตก่อนจะตอบว่า <coughs> ฟังจากเสียงของพวกเอ็งแล้ว ดูเหมือนจะไม่เป็นอะไรกัน ดีแล้วไม่ต้องห่วงข้าข้ายังไหว ยังเหลือกำลังอีกมากมาย มากพอที่จะปกป้องคนที่นี่ แม้ว่าจะใช้วิชากายาเหล็กไม่ได้ก็ตาม ไมเคิลยังคงกล่าวด้วยน้ำเสียงที่แหบเรือทว่าชายกับจอห์นก็บอกให้พอร่างกายมันรับไม่ไหวแล้ว ไมเคิลแม้จะได้ยินก็ไม่ได้ตอบอะไรกลับเป็นคีตาเองที่เป็นคนพูดขึ้นว่าหูของข้าได้สดับฟังสิ่งที่พวกเจ้าสนทนาการเสียสละงั้นหรือช่างเป็นเรื่องบันเทิงน่าขันอย่างที่องค์เทพชั้นกลางฝั่งซ้ายได้บอกตัวเจ้าเองเกือบจะเอาตัวไม่รอดยังจะกล้าพูดปกป้องคนเหล่านี้อีก ด้วยความเมตตาของข้าผู้นี้ หากเจ้ารับมนต์อาคมคลื่นเสียงของข้าได้สักบทเพลงหรือบทร่ายรำหนึ่ง ข้าอาจจะเมตตาปล่อยพวกนอกรีตไป สิ้นคำบ้าน้ำลายของคีตาไมเคิลได้ยินก็รวบรวมกำลังก่อนจะตะโกนออกไปว่า ก็เข้ามาสิว่าข้าจะปกป้องทุกคนให้ได้ สิ้นคำคีตาก็ไม่รอช้าเปลี่ยนท่าร่ายรำมายืนนิ่งมือจับฉิ่งง้างจะหวดตีมองจ้องไมเคิลที่โลหิตอาบกายและกำลังเดินหน้าตรงมาที่คีตาอย่างช้าๆซึ่งเมื่อไมเคิลเดินเข้าใส่ครบสามก้าวคีตาตีฉิ่งครั้งแรกเริ่มต้นเกิดขึ้นในทันทีคลื่นเสียงสะเทือนแผ่มาที่ตัวของไมเคิลที่กำลังเดินทำแขนไขว้เป็นกากบาทอยู่มันเจ็บปวดเลือดกระอักแม้จะไม่เท่ากับครั้งในก่อนหน้าแต่ร่างกายที่บอบช้ำเพียงนี้มันก็สร้างความเจ็บปวดได้มากพอการโจมตีครั้งแรกทำให้ไมเคิลหยุดชะงักขาเริ่มสั่นชายกับจอห์นเห็นแล้วทนไม่ได้จะก้าวเท้าวิ่งเข้าใส่คีตาแทนไมเคิลทว่ายังไม่ทันได้ขยับตัวไมเคิลก็ตะโกนขึ้นมาว่าหยุด นี่มันเป็นสิ่งที่ข้าต้องทำด้วยตัวของข้าเอง ซึ่งคำตะโกนก้องของไมเคิลคีตาก็พูดต่อทันทีว่า จงเชื่อฟังสหายของเจ้าเถิดหากยังดื้อรั้น ข้าก็ไม่รับปากใดๆทั้งสิ้นพวกนอกรีตรวมไปถึงพวกเจ้าจะต้องดับสิ้นสลายด้วยความเมตตาจากข้า ชายกับจอนได้ยินคำขู่ของคีตะถึงกับชะงักกวาดสายตามองดูรอบๆตัวเห็นพวกครึ่งครุฑครึ่งพญานาคนอนจมแอ่งน้ำร้องโอดโอยท่ามกลางดอกบัวมากมายทำให้ชายทั้งสองต้องหยุดชะงักในสิ่งที่คิดว่าจะทำในจังหวะนั้นเองเสียงตีฉิ่งครั้งที่สองก็เริ่มขึ้นชายกับจอนหันจ้องไปที่ไมเคิลชายผิวดำได้รับผลมันเต็มๆอีกครั้งซึ่งครั้งนี้ทำให้แขนของเขาตกเลือดไหลหยดย้อยลงบนพื้นไมเคิลยืนนิ่งชะงักไปอีกครู่หนึ่งชายกับจอนพยายามเรียกไมเคิลอย่างสุดเสียงแต่ทว่าก็ไม่ได้รับคำตอบจากไมเคิลชายผิวดำยังคงพยายามเดินหน้าต่อ ซึ่งมันก็ใกล้ศาลที่คีตายืนอยู่ขึ้นเรื่อยๆคีตาเห็นท่าไม่ดีครั้งนี้จึงทำท่าทางอยู่ในท่าร่ายรำจากนั้นก็ตีฉิ่งตบเท้าเกิดขึ้นเสียงขนาดใหญ่กระแทกเข้ากับร่างของชายผิวดำอีกครั้งซึ่งครั้งนี้มันก็หนักหน่วงทำให้ไมเคิลถึงกับเขาทั้งสองทรุดลงไปกับพื้นย้อมน้ำใสๆรอบๆบริเวณกลายเป็นสีแดงฉานคีตาได้เห็นยิ่งบันเทิงหัวเราะเสียงดังสนั่นลั่นบริเวณแต่ทว่าในขณะที่คีตากำลังหัวเราะสะใจอยู่นั้นจู่ๆเสียงบทสวดบางอย่างมันก็ค่อยๆดังขึ้นองค์เทพชั้นล่างฝั่งขวาเหลือบมองผู้ที่ทำให้เกิดเสียงสวดปรากฏเกิดจากชายครึ่งพญานาคคนหนึ่งกำลังนั่งขัดสมาธิหลับตามือพนมไว้กลางอกคีตาที่กำลังจ้องคิดในใจว่ามันช่างน่าขัดหูขัดตาแม้ไม่รู้ว่าชายครึ่งพญานาคกำลังสวดอะไรก็ตามคีตาไม่รอช้าตีชิงอีกครั้งหนึ่งคลื่นเสียงพุ่งตรงเข้าใส่ชายครึ่งพญานาคที่กำลังนั่งสวดภาวนาแต่ทว่าในจังหวะนั้นเองจอนผู้วิ่งสับตีนแตกมาถึงก่อนเขากระโดดพุ่งเข้าเอาตัวเข้าขวางดังพระเอกในหนังละครทำให้คลื่นเสียงพุ่งกระแทกเข้าใส่ร่างของจอนร่างของชายฝรั่งปลิวสะบัดกระเด้งกระดอนลงไปกับบนผืนน้ำในสภาพเอาหน้าจุ่มชายรีบวิ่งไปหาจอนเพื่อจะพลิกตัวของเขาไม่เช่นนั้นละก็เขาได้จมน้ำตายแม้ว่าน้ำนั้นจะสูงเพียงแค่ตาตุ่ม คีตาที่กำลังมองก็พูดขึ้นว่า ดูเหมือนความบันเทิงจะต้องจบลง มีผู้เข้ามาขัดขวางข้าบอกแล้วยังไงล่ะว่าอย่าขยับ ว่าแล้วคีตาก็ตั้งท่ารำ ซึ่งครั้งนี้การยกขามันสูงกว่าครั้งไหนๆคาดเดาได้ไม่ยากถึงสิ่งที่การกระทำจะตามมาทว่าขณะที่คีตากำลังจะลงเท้านั้นหางตาก็เหลือบไปเห็นชายมนุษย์ผิวดำคู่กรณีของตนชายคนนั้นกำลังค่อยๆยืนขึ้นผมเพร่าอันเปรอะโลหิตปรกหน้าคีตาเบี่ยงสายตามองจ้องไปยังไมเคิล ความรู้สึกประหลาดแล่นเข้ามากระทบกายแต่คีตะไม่สามารถบอกได้เนื่องจากมันเป็นความรู้สึกที่ไม่เคยเกิดขึ้นกับตนมาก่อนทันใดนั้นไมเคิลก็พูดขึ้นมาว่าความกลัวอย่างไรล่ะ คีตะหันขวับมองจ้องชายผิวดำผู้พูดที่ซึ่งใบหน้าเห็นแต่แววตาผ่าผมที่ปรกใบหน้าในตาเหมือนดั่งเพลิงไม่มีผิดซึ่งไม่ใช่เห็นเพียงแค่นั้น เมื่อเหลือบมองดูข้างๆตัวชายผิวดำโลหิตที่เจือจางอยู่กับน้ำกำลังไหลย้อนเข้าตัวของชายผิวดำดวงตาคีตาเบิกโตในสิ่งที่เห็นไมเคิลค่อยๆยกมือขึ้นมาไขว้เหมือนดังในก่อนหน้าก่อนตะโกนก้องว่า กายาเล็ก สิ้นเสียงตะโกนร่างกายของชายผิวดำเงามันเลื่อมดังว่ามีเหล็กกล้าเคลือบอยู่บนชั้นผิวหนังซึ่งไม่ใช่แค่นั้นสีของมันยังผสมปนเปออกสีแดงๆเลือดหมูด้วย แรงลมระเบิดศูนย์กลางจากตัวของไมเคิลคีตาเห็นท่าไม่ดีจึงตีชิงไปครั้งหนึ่ง หวังว่าทำให้คลื่นเสียงเล่นงานชายผิวดำทว่าคลื่นเสียงกลับไม่แสดงผลอย่างที่เคยเป็นมันแตกกระจายออกเหมือนกับดั่งผลึกเศษแก้วบางๆที่เมื่อกระทบเข้ากับตัวชายผิวดำดวงตาที่เบิกโตของคีตะอยู่แล้วยิ่งเบิกโตกว้างขึ้นไปอีกในหัวคิดหาคำตอบว่ามันกำลังเกิดอะไรขึ้นกระทั่งหางตาเหลือบเห็นเหมือนกับเส้นแสงสีขาวบางๆข้างๆตัวของชายผิวดำบนผิวน้ำคีตะไล่มองจนถึงต้นตอนั่นก็คือชายครึ่งพญานาคที่กำลังสวดภาวนาคีตะจึงคิดจะเล่นงานชายคนนั้นมันต้องเป็นต้นตอบางอย่างที่ทำให้ชายมนุษย์คนนี้ถึงเปลี่ยนไป ว่าแล้วคีตายกขาขึ้นแต่ทว่าในจังหวะนั้นเองเส้นแสงอาคมที่ตอนแรกมีเพียงแค่หนึ่งบัดนี้หลายเส้นมุ่งตรงเข้าใส่ร่างของชายผิวดำคีตากวาดสายตาเห็นว่าคนครึ่งพญานาคไม่ใช่แค่หนึ่งหรือสองกลายเป็นทั้งหมดที่เหลือรอดกำลังสวดภาวนานั่งขัดสมาธิบนผืนน้ำใบหน้าอันเคยยิ้มแย้มอยู่ตลอดเวลาของคีตาแปลเปลี่ยนกลายเป็นขมูขีเขาไม่รอช้ากระทืบเท้าร่ายลำในทันทีแต่ทว่าเป็นวินาทีเดียวกันที่ชายตะโกนบอกกับไมเคิลว่า ทำลายศาลาซะ เสียงตะโกนก้องของไมเคิลดังหลังจากได้ยินสิ่งที่ชายกล่าวบอกเขาวิ่งพุ่งเข้าใส่ศาลาอย่างไม่กลัวสิ่งใดร่างกายมีไอควันปกคลุมขึ้นอยู่อุยๆติดตัวจนมาถึงตัวศาลซึ่งเป็นจังหวะเดียวกันที่คลื่นเสียงกระทืบเท้าของคีตาแผ่กระจายเข้าตัวไมเคิลพอดีแน่นอนว่ามันรุนแรงกว่าครั้งไหนๆถึงกับทำให้ไมเคิลที่วิ่งพุ่งเข้าใส่ถูกผลักร่างถลายออกทีละน้อยทีละน้อยคีตาเห็นจึงพูดขึ้นมาว่า ข้าไม่รู้หรอกนะว่าตัวเจ้าใช้มนต์คาถาอะไร แต่ดูเหมือนจะเป็นอวิชชาหน้าคลื่นเหียนกลิ่นโสโครกลอยมาเตะจมูกข้า ไมเคิลได้ยินแต่ไม่ตอบกลับคำใดเขาอาศัยจังหวะที่คีตากำลังบ้าน้ำลายตะโกนแหกปากเพื่อรวบรวมกำลังต้านมนต์คลื่นเสียงยันเอาไว้ให้ได้มากที่สุดไม่เช่นนั้นคนที่อยู่ข้างหลังตนได้ตายกันหมดแน่ทันใดนั้นด้วยจิตคิดเช่นนี้จู่ๆก็เกิดบางอย่างตามตัวเดิมทีเป็นสีดำจากวิชากายาเหล็กมีเส้นสีแดงเรืองรองไต่ไล่ขึ้นตามร่างแต่แขนงเหมือนกับดั่งต้นไม้ชายผิวดำรู้สึกถึงบางอย่างบทมนต์คาถาที่ไม่เคยอยู่ในหัวจู่ๆมันก็ทำให้ชายผิวดำพูดมันออกมาราวกับเด็กแรกเกิด ที่รู้วิธีร้องไห้ว่ากายาเหล็กโลหิต สิ้นคำเปล่งมนต์คาถาเส้นสีแดงที่ไต่ตามร่างของไมเคิลเปล่งแสงส่องสว่างขึ้นดังเปลวเพลิงอันร้อนแรงถึงขนาดมีสะเก็ดไฟลอยกระเด็นปะทุขึ้นมาจากเส้นแสงสีแดงบนร่างกายของชายผิวดำเป็นวินาทีเดียวกันคีตะรับรู้ได้ถึงความกลัวที่เขานั้นเพิ่งจะได้เรียนรู้เป็นครั้งที่สองทำให้คีตะเริงระบำเต้นรำเพื่อใช้มนต์คาถาคลื่นเสียงซ้ำคลื่นเสียงที่ปล่อยออกไปในก่อนหน้าทว่าไมเคิลผู้ใช้วิชากายาเหล็กโลหิตตะเบงเสียงร้องก้องอีกครั้งมันก้องกังวานยิ่งกว่าเดิมและดันคลื่นเสียงอันก่อเกิดขึ้นในก่อนหน้าทำให้ร่างและมนต์คาถาคลื่นเสียงผนวกรวมกันถูกผลักเข้าใส่สารที่มีคีตะอยู่สารเพียงอันเดียวระเบิดแตกกระจายพร้อมกับร่างคีตะที่ปลิวกระเด็นลอยละลิ้วบนผืนน้ำก่อนร่างจะกระแทกลงจูบไถลเข้ากับพื้นดินอันเป็นโคลน เสียงโห่ร้องดังขึ้นสนั่นเกิดจากความดีใจของพรรคพวกเมื่อเห็นร่างองค์เทพปลิวจนหน้าขมำจูบพื้นดินและในหัวของแต่ละคนคิดว่าคีตาโดนสยบไปแล้วเนื่องจากเขาแน่นิ่งไปทว่าเสียงแห่งความปิติเกิดขึ้นได้ไม่นานก็ต้องเงียบสงัดลงอันเนื่องมาจากคีตาค่อยใช้มือทั้งสองข้างดันตัวเองขึ้นจากพื้นโคลนผมเผ้าอันเคยมัดรวมตกลงมาปรกใบหน้าเนื้อตัวก็เละเทะคีตาเมื่อยืนขึ้นจับจ้องมองศัตรูแววตาของเขาใบหน้าของเขายับยุยี่รับรู้ได้ถึงความโกรธเกรี้ยวที่อัดแน่นก่อนจะพูดขึ้นว่า ตัวข้าไม่เคยรับความอับอายเช่นนี้มาก่อน ซึ่งน้ำเสียงมันก็ไม่ได้เชิงเล่นหรือระเริงดังในครั้งก่อนหน้าแต่เป็นเสียงคล้ายกับปีศาจคีตาหลังจากพูดจบเดินเหยียบย่างเข้าหาพวกศัตรูของตนเสียงกระพวนข้อเท้าอันน่าหวาดระแวงในก่อนหน้าไม่เกิดเสียงเมื่อเหยียบย่ำในน้ำเป็นดังที่ชายได้คาดเอาไว้ซึ่งมันก็ทำให้สบายใจไปได้เปราะหนึ่งทว่าแทนที่คีตาจะหยุดเนื่องจากมนต์อาคมของตนที่เคยใช้บัดนี้ก็ใช้ไม่ได้ จังหวะนั้นเองระหว่างเดินคีตาก็โยนชิงในมือของตนทิ้งมือกำหมัดแน่นเท้าค่อยๆก้าวเร็วขึ้นเร็วขึ้นจนกลายเป็นการวิ่งโดยเป้าหมายหาใช่ใครอื่นแต่เป็นไมเคิลที่กำลังยืนจังก้าการวิ่งของคีตาที่พุ่งเข้าใส่ไมเคิลเหมือนกับเขาเหยียบย่างบนผืนน้ำอันเนื่องมาจากความเร็วเมื่อมาถึงตัวไมเคิลได้ระยะคีตาปล่อยหมัดใส่เข้าเต็มร่างของไมเคิลซึ่งใช่ว่าไมเคิลนั้นจะยืนเฉยๆรับหมัดแต่ไมเคิลตามความเร็วของคีตาไม่ทันแม้จะมีมนต์กายาเหล็กโลหิตคลุมกายอยู่ก็ตาม แม้ว่าจะโดนโจมตีใส่เข้าเต็มๆร่างทว่าก็ไม่ได้เจ็บหนักแต่ก็ทำให้ไหล่สะบัดร่างเหมือนกับจะเอนล้มไมเคิลสวนกลับด้วยหมัดเช่นกันแต่ไม่โดนคีตะเขาโยกหลบยังกับคนเป็นมวยหมัดที่สองและหมัดที่สามประเคนเข้าใส่ไมเคิลทำให้ชายผิวดำเริ่มออกอาการแม้ว่าจะใช้มนต์คาถาอันแข็งแกร่งชายเห็นท่าไม่ดีจึงตะโกนบอกกับไมเคิลว่า ใช้ร่างกายใช้ร่างกายซะคำตะโกนตอบอันแสนกำกวมของชายทำให้ไมเคิลเริ่มยกแขนขึ้นมากันปกป้องกล้ามเนื้อในส่วนที่อ่อนนั่นก็คือลำคอไหปลาร้าและใบหน้าเป็นดั่งโล่แม้ว่าจะรับการปะทะได้ดีขึ้นแต่การโดนโจมตีไม่หยุดรุนแรงดั่งพญาคชสารใช้งวงฟาดร่างพวกนี้ก็เริ่มทำให้ไมเคิลทานไม่ไหวจึงทำให้ชายผิวดำโถมตัวพุ่งเข้าใส่คีตา ทางคีตาที่โดนเล่นงานเช่นนี้เขาไม่มีทางหลบพ้นจึงรับการกระแทกด้วยร่างของชายผิวดำอย่างไมเคิลเข้าไปเต็มๆร่างของเขาคีตาถึงกับปลิวจากจุดที่ยืนเล็กน้อยชายที่อยู่รอบนอกสังเกตเห็นในสิ่งนี้จึงตะโกนบอกกับไมเคิลอีกครั้งว่า ใช้ร่างกายพุ่งกระแทกเข้าใส่มันแน่นอนว่าคีตาสติขาดและได้ยินสิ่งที่ชายตะโกนบอกเช่นกันทำให้คีตาเบนความสนใจมาที่ชายผู้ดูจรอยู่คีตาไม่รอช้าออกตัววิ่งเข้าใส่ชายไมเคิลก็ออกตัววิ่งตามโดยใช้ท่อนแขนตั้งเป็นโล่เตรียมพร้อมจะพุ่งเข้าชนคีตาเช่นก่อนหน้าแต่ถ้าว่าไมเคิลก็วิ่งไล่ตามความเร็วของคีตาก็ไม่ทันชายผิวดำมองเป้าหมายที่ตอนนี้ใกล้จะถึงสายของตนหากว่ายังช้าอยู่เช่นนี้ล่ะก็ชายกับจอนได้ตายแน่ๆไมเคิลเร่งฝีเท้ามากขึ้นมากขึ้นร่างกายก็ยิ่งเจ็บปวดตามการเร่งของพลังอาคมจนกระทั่งว่าเสี้ยววินาทีก่อนที่คีตะจะถึงตัวชายกับจอนสิ่งที่คล้ายเหมือนกับเขาอันโค้งงอจากเส้นสีแดงและกายาเหล็กรวมกันติดตรงหน้าผากทั้งสองข้างดังพญากระทิงคีตาผู้ไม่ระวังตัวเพราะคิดว่า ไมเคิลตามความเร็วของเขาไม่ทันโดนเขาที่งอกออกมาเสียบเข้ากับสีข้างพร้อมกับร่างอันใหญ่โต ผนวกกับแรงวิ่งที่รวดเร็วพาร่างคีตาพ้นห่างจากพรรคพวกมุ่งตรงไปยังทางข้างๆกระแทกเข้ากับบางสิ่งเหมือนกับกำแพงที่มองไม่เห็นเสียงดังโครมใหญ่ร่างคีตาถูกบดติดเสียงกระดูกหักดังลั่นแต่ไมเคิลในสภาพเหมือนดั่งพญากระทิงก็ยังไม่ยอมที่จะปล่อยชายผิวดำพ่นลมหายใจออกมาเกิดไอควันพุ่งออกมาจากทางจมูกดวงตาแดงก่ำเท้าเดินหน้าเหยียบย่างด้วยการบดขยี้คีตาให้ร่างแหลเสียงร้องด้วยความเจ็บปวดของคีตาดังลั่นพยายามจะใช้มือที่พอขยับได้ต่อยใส่ร่างของไมเคิลแม้ว่าคีตาจะบาดเจ็บหนักแต่แรงที่อัดใส่ร่างของชายผิวดำยังคงเหมือนกับโดนงวงฟาดอยู่ดี ไมเคิลทำได้เพียงแค่อดทนอดกลั้นในสิ่งนี้ชายที่เคยจิตใจดีบัดนี้หัวใจคิดแต่จะเอาชีวิตคีตาไมเคิลตะโกนก้องออกมาอีกครั้งทว่าเสียงตะโกนออกมาหาใช่เสียงของมนุษย์แต่เป็นเสียงของวัวใหญ่ตัวโตมันก้องกังวานไปทั่วเอาล่ะครับคีตาจะดับสิ้นจริงๆงั้นหรือเกิดอะไรขึ้นกับไมเคิลคนอื่นในพวกคณะจะเป็นอย่างไรโปรดติดตามในตอนหน้าพรานป่าเมืองลับแลภาคสี่หากท่านผู้ชมชอบฝากกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งกดติดตามเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ รักท่านผู้ชมมากๆไม่เชื่ออย่าลบหลู่